สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูกุหลาบไอศครีมนะคะ หรือไอติม นี่นะคะ ซื้อมาอีกแล้ว มีสองต้น ซื้อมาอีกแล้ว เพราะว่าโดนเพี้ยไฟไป คือมันเริ่มมาละ กุหลาบแบบนี้เริ่มมาแล้ว เราก็เลยซื้อไว้ก่อน เพี้ยไฟเพี้ยหอยเล่นงานนะคะ ดอกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กลีบกลีบเล็กๆ ประมาณเหรียญสิบบาท ใหญ่กว่านิดหน่อย แล้วก็เป็นสีชมพูอ่อน ข้างในก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ เรามีความรู้สึกว่าเขาอะเหมือน เอ่อ อีเดนโรส มองไกลๆนะ แต่จริงๆไม่ใช่เทียบกันที่ต่างกันมากเลย ดูจากใบ นี่นะคะ ใบเขาจะเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก้านใบก็จะเป็นสีชมพูแดงๆ มีหนาม หนามดุมาก หนามเยอะ หนามถี่ยิบ แต่ว่า อีเดนโรส ไม่มีหนามนะคะ แล้วเราก็มีแล้ว อีเดนโรส ซื้อมาเปรียบเทียบกัน ดอกก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนกุหลาบทรง เหมือนแบบอย่างเงี้ย เหมือน เหมือน เหมือนไฮบริดตัดดอกที่เป็นดอกใหญ่ๆ ทรงคล้ายๆกันนะคะ เวลาบานเต็มที่ก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็จืดลงจืดลง ระยะการบานของดอกเนี่ย ตั้งแต่ตูมยัน ยันบานเนี่ยนะคะ อยู่ได้ประมาณสิบวันเลยนะคะ คือทนมาก อึดถึกทนมากเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเขาชอบแดดจัด ไม้ตระกูลนี้เป็นไม้ทรงพุ่มไม่สูงมาก สูงไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะคะ ถ้าอยู่ในกระถาง ตอนนี้ก็ประมาณสูงประมาณเมตรนะคะ ดอกก็จะเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ ใบก็จะเป็นอย่างเงี้ย หนึ่ง สอง สาม สามใบ หนึ่ง สอง สาม สามใบ เนี่ยค่ะ จะมีสามใบ นี่นะคะ และอันนี้ก็จะมี นี่ สอง สี่ หก เจ็ดใบ สามใบ เจ็ดใบ ห้าใบ ส่วนมากจะเป็นสามใบนะคะ สามใบ ห้าใบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเป็นอย่างนี้ แล้วหนามก็จะถี่ยิบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถี่ยิบเลย นี่นะคะ ยังไม่ได้ออกจากถุงเลย เป็นติดตานะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งเป็นกิ่งเล็กๆนะคะ แล้วก็กิ่งไม่ทรงไม่เก้งก้างมาก ชี้ตรงขึ้นฟ้านะคะ ไม่เก้งก้าง อืมอันนี้ไม่ใช่งานทางเหนือนะคะ อันนี้จะเป็นงานแถวคลองสิบห้าค่ะ ปทุมคลองสิบห้านะ เราซื้อจากกีบหมูมานะคะ นี่นะคะ เจ้าเดิม เจ้าเดิมไม่ลดละ นี่นะคะ พอดีเขาเอาลงพอดีเลย เนี่ยค่ะ แล้วใบเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นแหลมๆอย่างเงี้ยค่ะ มีคมๆอย่างเงี้ยนะคะ ดอกเขาจะเป็นกลมๆ ตะมุตะมิอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย กลมๆ กลมๆอย่างเงี้ยนะคะ กลมๆ กลมเนี่ยตัวดีเลยค่ะ ถ้าไม่บานเนี่ยเพลี้ยเข้านะคะ หลังจากมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องฉีดเพลี้ยไฟนะคะ เพราะว่า ถ้าโซนกุหลาบแถวเนี้ย เพลี้ยไฟดุมาก นะคะ เดี๋ยวต้นอื่นเนี่ยมานำเสนอทีหลัง อันนี้ก็ เหมือนนอตเตอร์ดัม แต่ไม่ใช่ อันนี้ก็จะซื้อยามานะคะ มาพ่น มาพ่นเป็นบำรุงใบ แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคไปในตัว ก็ฝนก็จะตกด้วยนะคะ ก็ต้อง ยากันราด้วยก็ยิ่งดี เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะออกดอกค่ะ ออกดอกเก่งนะ ออกดอกเก่ง แต่โรคนี้โรคก็เก่งเหมือนกัน ต้นนี้โรคก็เก่งเหมือนกัน เราก็ต้องระวัง คือต้องต้องการแดดฉ่ำมากเลยค่ะ แดดฉ่ำๆถึงจะดีนะ ใบล่างก็จะมีเขียวเข้มนิดนึง แต่เข้มไม่มาก ส่วนมากจะเป็นสีเขียวๆอ่อนๆแบบนี้ค่ะ อ่อนๆแบบเนี้ย แล้วก็หนามที่ยิบ หนามคมกริบ เป็นไซส์เล็กไซส์กลางไซส์เล็กนะคะ แต่ไม่ใช่ไซส์จิ๋วเหมือนกุหลาบหนูนะ ไม่ใช่ จะใหญ่กว่า ก็คือเหรียญสิบ หรือใหญ่กว่าเหรียญสิบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย รอบวงเขานะคะ เป็นกุหลาบที่น่าเลี้ยงค่ะ เลี้ยงทำแบบ ถ้าลงดินก็ทำรั้วได้เลย กัน กันสิ่งอันตราย ถ้ามีบ้านที่เป็นพื้นที่กว้างๆนะคะ นี่ สวยดีค่ะ